ตอนนี้นะฮะ
เสือก็นอนแค่ต่อ
ห้องใหม่ห้องเสือ
เอ๊ะคนลำคนลำเย็นนี้มีไหม
ที่นอนเตียงมาส่งเรียบร้อยแล้วนะ
ผู้ชายขายน้ำนะคะ
มีเสือมั่งไหมน่ะ
ใคร
ขายน้ำก็คือ
เหรอฮะไม่
ใคร
มีเสือ
ขายน้ำ
แน่ใจครับ
หรือเปล่า
สมุนไพรนะคะ
มีมีน่าจะมีนะ
เอาหนูด้วยเนี่ยเด้อ
เหรอฮะ
มีหนูไหม
โอ้ได้สีเหมือนกันได้คล้ายกันเลย
ไม่มีค่ะ แต่น่าจะมีเสือนะ
แต่ว่า
ต่อไปเสือพาไปก็ไม่ต้องนอนแคร่ไม้แล้วนะฮะ
แต่สีมันเป็นสีชมพูเนาะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะขนออกมาเพราะว่ามันมีแมงมอดแมงปวกไปกิน
อันนี้บ่ว่าแล้วหมอด
แมน ต้องเอามาฉีดสเปรย์แล้วก็ตากแดดไว้นะฮะ
ก็เดี๋ยวเขาจะไปประกอบ
หมอดเร็วเถอะเด้อเนี่ย
มองไม่เห็นเลยคนละไม้
แมนเนี่ยเนี่ยรอยขีดช็อก
แม่บ้านไม่กลัวแต่
จ้า
กันมดยังอยู่เลยนะฮะ
ว่า
เพราะเพิ่งย้ายออกมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
แม่บ้านแอนที่แม่บ้านใจดี
แต่ตอนนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้สั่งเตียงสีชมพูมาให้หวานแหววมากเลยนะฮะ
จะดูวงทำงานนะคุณโมนะปล่อยไปเขาทำนะอ่าห้องเสือพาไปเด้อเนี่ย
ตอนนี้พี่ช่างนะฮะ
กลางกลางนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มาจากทางร้าน
สงสัยสงสัย
เดี๋ยวขอ
ก็กำลัง
คืนนี้
อนุญาตนะ
ประกอบให้นะฮะ
สงสัยคืนนี้เสือจะไม่ได้นอน
เดี๋ยวไปนอนไหนเสือ เสือจะเพ่นไปนอนไหน
กลัวจะนอนไม่ตื่นนะสิฮะไม่ได้ตื่นมาไลฟ์สด
เพ่น อ่าดูห้องนะคะห้องชายโสดห้องชายโสดนะคะ
โอ้ชายโกรธ
เฮ้ยมันจะพอไหมน่ะนี่แน่เขาไม่ถึงเอาเอาเตียงใหญ่
ใช่ฮะ เพราะว่าพี่เสือนอนเตียงเล็กอยู่แล้วนะฮะแคร่นี้มันก็ประมาณสามจุดห้านะครับ
เออก็ก็นี่แหละนี่แหละนี่แหละค่ะ
สามจุดห้า
ครับผมนะฮะ
ห้อง
เท่ากับแคร่ไม้น่าจะพอดีกันนะครับ
อืม
แค่ไม่บ่ถึงสามจุดห้าค่ะ
นี่เก็บไว้ค่ะนี่นะหัวไปถึงแล้วนะเหลือแต่หางหัวมาแล้วนะคะหัวมาแล้วนะคะน่ารักนะคะ สีชมพู
ต้องประกอบข้างนอกแล้วก็ยกเข้าไปนะฮะ
โอ้ยคอยละงึดเด้
อ่าสีชมพูนะคะ
นอกจากเตียงสีชมพูแล้ว ยังมี
คอยละงึดสีชมพูเด้พี่น้อง
ผ้าห่มนะอะไรนะปลอกหมอนกับผ้าผ้า
หมอนนะคะโอ้ ยนุ่มมากดูเลย
ผ้าปูที่นอนก็สีชมพูด้วยนะฮะ
แม่บ้านจะมีบุญได้นอน
เอาเต็นท์เสืออยู่ไหนเต็นท์เสืออยู่ไหน
ฮะ แม่บ้านจะมีบุญได้นอนกับเขาอย่างนี้ไหมเนี่ย
โอ้ย พูดน่าสงสารอีกแล้วนะ
น่าสงสารหลายโอ้คุณดูในช่องแม่เยอะจังอ่าตั้งสามร้อยกว่า
โอ้โหสุดๆเลยนะคะ
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับผม
ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ร้านอยู่บ้านหนองแคนค่ะตำบลหนองแคน
เตียงใครคะเตียงเสือพาไปค่ะ
ครับ บ้านหนองแคนตำบลหนองแคน
ส่งนะคะมาส่ง
จ้าอำเภอดงหลวงเลย
อำเภอดงหลวงเรานี่เองนะครับ
ดูนะคะวันนี้
จ้า
อ่านะฮะเผื่อใครสนใจสั่งนะครับ
แล้วก็คนไลค์นะ ค่ะ
อ่า
เบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
พรุ่งนี้
ครับ
แปดเจ็ดเก้าเจ็ด
ตื่นอีก
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พรุ่งนี้คู่นี้เขาก็ยังไม่ตื่น
ต่อไป เดือนหน้าก็จะเป็นของ
อ่าแต่
ถ้าถ้าเย็น
ป้าฮันนี่นะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เจ้านี้ก็ไม่ตื่น
ดีใจนะคะอย่าเพิ่งบอกป้าฮันนี่เด้อ
ทำไงป้าเคาะประตูเข้าบ้านไหม
ฮะ
หนูอยู่ในบ้าน
อย่าเพิ่งบอกป้า
อ๋
ไหมเมื่อกี้เคาะ
ฮันนี่เด้อจะมี
อ
ดังๆอ่ะ
ของป้าฮันนี่นะคะ
อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าแต่สนามรบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่ อีกอีกไม่นานก็จะมีเซอร์ไพรส์อีกเนาะ
ขนาดเคาะขนาดนั้นนะยังไม่ตื่นอีก
เดี๋ยวเขาจะมาอีก
ไม่
อีก
ความ
ก็เขา
เรื่อย
ไม่นานก็จะเป็นของของของ
ง่วง
ขนาดนั้นยังไม่ตื่นอีกนะ
ของป้าฮันนี่เอ
หนูยังเพลียเลย
มีเซอร์ไพรส์นะคะ มีเซอร์ไพรส์ในแต่ละคนนะคะ
ของโกโก้ไลท์สีอะไรครับ
มาแบบ มาแบบด่วน
สีน้ำตาล สีน้ำตาล
เตียงสีน้ำตาลนะฮะ
เออ
ที่นอนก็สีน้ำตาลเข้าชุดเข้าเซตเลย
แต่ แต่ว่าแต่ของเสือนี่แปลกมาก
แต่ว่าข้าวปูสีสดใสนะคะ
เสื้อผ้าเขา ชมพู กางเกงสีแดงกางเกงสีชมพูเสื้อสีชมพูไม่เห็นเหรอ
เสือเสือชมพูนะคะ
โอ
เวลาเขาขึ้น้ไลฟ์น่ะ
เขาเป็นผู้ชายหวาน
ใช่ผู้ชายหล่อผู้ชายหวาน
สวัสดีคุณ
ผู้ชายหวาน
นวรัตน์นะคร
หน้าต่างัด้วยพยายามเปิดหน้าต่างหน่อยเด้อ
บนะฮะอะไรเนาะนะฮะ เป็นชุดเครื่องนอนนะครับครับ
เตียงของคนหวานหวาน
หน้าต่างหน่อยเสือพาไป
คุณเกอินนะฮะเตียงของคนหวานๆนะฮะสวัสดีครับน้องเสือ FC ใจดีมอบ
พยายามเปิดหน้าต่างหน่อยเด้อ รับเงินรับทองตอน
ให้เหรอลูกครับผมคุณวิ
โอ้
เช้าๆแต่
ภาดาครับผม
เวลาเรา
อืม
นะฮะ
ออกนอกบ้านถึงปิด
อืม
เปิดหน้าต่างรับ
อ่ะน้องฟางเปิดหน้าต่าง
อ๋อเปิดหน้าต่างบอก
เปิดหน้าต่าง
หน่อยลูก
อ๋อครับ
รับรับโชครับลาภตอน
น้องฟาง
ผมได้ได้
เช้า
เปิดหน้าต่างหน่อย
ได้ครับพี่เสือไม่ค่อยเปิดหน้าต่างนะฮะ
อย่ากวาดบ้านตอนกลางคืน
อยากกวาดบ้านตอนกลางคืนนะฮะเคล็ดลับนะครับ
อ่าก็ถือนะก็ถือ
ต้องเปิดหน้าต่างนะฮะแล้วก็อย่ากวาดบ้านตอนกลาง
ก็ถือนะคะ
หน้าต่างเป็นที่รับเงินรับ
คืนฮะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีจากอ่าสวีเดนนะครับมอบให้นะครับผมนะฮะ
อ่าน้องฟางเปิดหน้าต่างเลยลูกเออ อ่ะเปิดเลยลูกเปิด อ่า นี่นอนคนเดียวนะ
โอเค
เออนอนคนเดียวโอเคเลยนะ
ค่ะหมดแล้วนะคะ
ไปปูให้
อืม
เออเขาเขาเช็คเขาจะนั่นมา
รับรองคืนนี้เสือ
เขาจะขาย
ตื่นกี่โมงเนาะ
โอ้โห
ไหนที่นอนเข้าไปหรือยัง
ดิ้นเลยครับ ดิ้นเลย
ไว้แกะก่อน
อืม
อันนี้สีเข้าวอลเปเปอร์บ้านพี่เอเลยนะเนี่ย
โอ้ที่นอนนะ
อ่า เดี๋ยวต้องเอาที่นอนเข้ามานะฮะอ่าพวกเราออกไปก่อนนะครับ
เอาเอาที่นอนเอาเราต้องถอยไปก่อน
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะฮะ จากประเทศสวีเดนนะครับผม
แม่แม่ มามามา
ฮัลโหล แม่ผู้ใหญ่ สวัสดีครับ FC ซื้อให้เสือ
เตียงมาแล้วเตียงคู่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
โอ้มีที่นอนใหม่แล้วนะนี่
มีที่นอนแล้วไม่ต้องนอนแคร่แล้วนะฮะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ อันนี้ก็เอามาไว้นั่งข้างนอกเขาเสือเนาะ
แมน
ตื่นเต้นด้วยนะคะ
นี่แม่ผู้ใหญ่มานะฮะ
โอ้มีเตียงด้วยเปล่ะคะ
มีเตียงมีที่นอนสีชมพูหมดเลย
พร้อมนอนเลยค่ะ
เสือมาเสือ เสือมาเร็ว
เสือเสือเข้ามาเสือ
เป็นไง
สวยสวยสวยคักจังเลย
สี
เนี่ยแม่
ถอยถอยไปอีก
สีชมพูบ่
แม่
สีชมพูหวานแหววนะ
ผู้ชายสีชมพู
ถอยถอยก่อนถอยมันเอา
อ่ะถอยถอยไปทางไหนคะสมอน
ถอยไปทางแม่ ถอยไปฝั่งแม่
อายกมาเอาหนักปะโทเนาะโอ้ มันไม่ได้เบาด้วยล่ะ
อืม
ได้หมอนพร้อมเนาะค่ะ
เออ
อ้าวแม่ดัน
หมอนก็
นี่ เออ เอาเสือเสือขึ้นเสือขึ้น
เอาทุกคนนะฮะ เห็นไหมฮะ
เอาเสือขึ้นก่อนเร็ว
นั่งไม่ซื้อนั่งไม่
ใส่เสื้อเร็วๆเอาไปเร็ว
มาแม่นะท่าไอคลิป
ถอดรองเท้า
ๆ ไปทำเป็นนอน เร็วๆเออเอาเร็วๆเร็วๆมานั่งมานั่ง
ไปนางเนี่ยเดี๋ยวสิท้ายรูปส่งให้อันนี้มาแม่จะถ่ายให้มา
ครับผม
มานอนมานอนมานั่งก็ได้
เศรษฐีใจบุญเพิ่นเบิ่ง
ถอดรองเท้าออก
เอา โอ
โอ้
้
คักหลาย
โอ้
โอ้ย
ย
ยกโป้เนี่ยค่ะ
เออ
ยกโป้เนี่ยกดไลค์ให้หน่อยค่ะ
เออ เออ
กดไลค์ค่ะแม่ เออ
เออ
โอเค
เออ
ยิ้มฟัน
โอ้ย
กลับก่อนนะคะกลับก่อนนะคะ
ปกติก็นอนไม่ยอมตื่นอยู่แล้วนะฮะ
กลับก่อนนะคะคุณแม่
ได้ที่นอนนี้จะนอนตื่นตอนไหน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เคค่ะคลิปนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ก็ค่ะ
ครับ
ะขอบคุณค่
ค่ะ
เขาเตรียมที่นอ
ขอบคุณผู้ใหญ่
ะ
นแล้ว
ใจดีนะฮะ FC ที่น่ารักของลุงกับป้านะครับผมที่ให้การช่วยเหลือให้การเมตตานะฮะกับเสือพาไปนะฮะ
นะคะ อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์สมอ Channel ด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ นะสนใจในความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับสาธ
อืม ใช่ใช่สาธุสาธุ
ุ
โอ้ขอโทษนะ
สาธุ ฝากคลิปนี้ค่ะลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดี
ขอบคุณนะคะขอบคุณแทนเอ่อเสือพาไปด้วยจ้านะคะ สวยมากเลยเนาะ
หวานแหววมากนะฮะ
ต่อไปยายสมอนจะนอนข้างหน้านี่เด้อ
ยายสมอนจะเอาเตียงบ่ยายสมอน
ใช่นี่แหละเตียงนี่ไง
ยายสมอจะเอาแคร่ไปนอนข้างนอก
หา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 อะไรมานะคะกลัวยุงกัด
อ๋อ คุณบุญม
ที่จีริงนอนได้นะแม่
ทำไมหันหัวไปทาง
ได้ได้
กั้นกั้นตรงนี้ก็ได้
โน้น มันถ้าหันมาทางนี้มันจะไอ้นั่น
นี่นี่สมอนข้างหน้านี่นี่
ไม่ไม่กั้นแค่ของเราเนี่ยของ
แต่เดี๋ยวต้องที่เคลียร์เนาะ
ไม่นี่กั้นเอาเอาเอาเขตตรงนี้ก็
หันหัวขึ้นใช่ไหม
ทางไหนนะ
น่าจะดูได้มันเป็นสองห้องเลยวันนี้
หันหัวขึ้นไม่หันหัวไปทางทิศตะวันตกเหรอ
สมอนก็นอนตรงนี้เลยนี่
อันนี้ก็เหมือนกับบ้านของพี่อ๋ออ่ะ
กั้นตรงนี้ ฮะ
เหรอ
อ่า
ห้องไผ่
ไปทางที่เดียวกัน
เขาก็มากั้น
เหรอ
ครับ
เอาตัวนี้ละนี่
เราแค่นี้นี่แค่ประตูมานี่ เราก็นอนได้แล้ว
กั้นเอาข้างหน้ามานี่ก็ได้ ก็ให้สมอนนอนตรงนี้
อืม โอเคไหมแม่
ก็สมอนนอนรถไง
ก็นั่นแหละขางอหมดแล้วเนี่ยแม่ขางอหมดแล้วนอนรถนี่
เมนบอ
เออขามันงอหมดแล้ว
ไม่ ไอ้มันก็มีผ้าไอ้นั่นนะก็กั้นไว้ตรงนี้ก็ได
สแลน
นี่นี่จะกั้นตรงนี้เลยนะเสือ
้ผ้าสแลนน่ะเออ
สแลน เป็นสแลนนั่นแหละ
นี่ยาย
โอ้ยแม่
อืม
จะนอนตรงนี้แล้วนะนี่
บ่หอมค่ะแม่บ่หอมนี่ดอกไม้เฮา
จ้าโอ้ของแม่บอก
นี่ยายจะทำตรงนี้
จ้าจ้าเท่าไหร่คะเดี๋ยวค่อยมาเอาเด้อ
อ๋อมีรำตอนเย็นบ่
จ้าแล้วค่อยเอา
ก็นี่ไงบอกว่าเสือรังด้วย
ค่ะ
อ๋อแม่บ้านว่าหอมมีรำตอนเย็นบ่
มาแล้วนะคะมีรำตอนเย็น
ก็เสือด้วยถึง
เอ๊ะ
อ๋อ
บอกว่ามีเสือ
มีชื่อมีเสือหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
ก็ดูสิให้แม่บ่หอม
เดี๋ยวจะไปดูก่อนเดี๋ยวจะดูก่อน
ครับผมได้ครับได้ครับ
ลืมแล้วเนี่ยเนี่ย
ถ้ามียายให้
มัวแต่
ขอบคุณครับ
ยายด้วย
วิ่งมัวแต่วิ่งนะคะ
ฮะ นี่ต้องหาแม่บ่หอมเด้
คุณจันหอมต้องหันหัวไปทางเออทิศ
ในบ้านถ้ามีก็
นะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะฮะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจะดีนะครับ
แล้วพานมาบอ